ในที่เดียว
เหล็กเอ้ยเหล็กดี
เหล็กมีคุณภาพต้องที่เหล็กใต้ ทั้งสาขา 30 เมตร และสาขาคลองหวะ 074 819 777
พลิกโฉมความเป็นที่สุดกับโครงการบ้านสุธาทิพย์ สุธาทิพย์แกรนด์คูลี่ พื้นที่โครงการ 80 ไร่ หน้าแม่น้ำ หลังภูเขา ยิ่งใหญ่ที่สุด และครั้งแรกกับบ้านสไตล์ modern contemporary luxury เรียบหรูทั้งโครงการ รวมทั้งเปิดตัวบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านแฝดที่ไม่ใช่บ้านแฝดทาวน์โฮม2ชั้น เปิดจองแล้ววันนี้เริ่มต้นเพียง 2.89 ล้านบาทเท่านั้น ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและรับสิทธิโปรโมชั่นในช่องทางเพจ สุธาทิพย์บ้านหาดใหญ่
สแน็คดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความกรอบ ปลากรอบทวีวงศ์เคี้ยวกรอบตอบโจทย์ได้ประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ โปรตีนสูง ไขมันต่ำ คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากทะเล แค่ฉีกซอง ก็หอมกรอบอร่อย ปลากรอบทวีวงศ์สแน็คดีๆ ของดีประจำท้องถิ่น ซื้อกินก็ฟิน ซื้อฝากก็เฟี้ยว แค่ซองละ 25 บาท กรอบกรุบหยุดไม่อยู่ ต้องปลากรอบทวีวงศ์บนซองมีรูปปลาคู่สีแดง หยิบเลย ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วภาคใต้
Office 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 ดี Talk ดี Talk Talk Office ดี Talk สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วด้วยในช่วงวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วด้วยจะบอกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆเนาะเหลือเวลาแค่ประมาณ 2 เดือนเท่านั้นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานของคน Gen Y กันหน่อยดีกว่า Gen Y กับ Gen Z นะคะมาทำงานร่วมกันแน่นอนว่ามันก็จะมีความแตกต่างเรื่องราวของอายุเรื่องราวของความคิดกันอยู่แล้วค่ะ แต่หลายคนเคยได้ยินนิยามคำว่าการทำงานของคน Gen Z กันอยู่แล้วก็คือ Gen ในยุคปัจจุบันนี้นะคะที่เขามักจะมีความมั่นใจในตัวเอง เขามีความคิดนอกกรอบ เขามีอะไรหลาย ๆ อย่าง energy ที่สามารถบางทีนะคะสามารถแบบคือสร้างไฟให้กับเราได้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะ วันนี้แก้มก็เลยมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานกับคน Gen Z กันหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็มีการน่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยน้องในวัย Gen Z เองเขาก็มีข้อดีเหมือนกันนะ เพราะว่า จริงๆ ใน Gen Z เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเฮ้ยความเอาแต่ใจความไม่อดทนความไม่รับผิดชอบ แต่จริงๆ มันอาจจะไม่ได้เหมารวมนะคะสำหรับคน Gen Z ทั้งหมดนะ ยังมีหลายๆ Gen ด้วยกันค่ะที่อยากจะคุยกันก็คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องราวของ Gen Z เนี่ยเขาก็จะมีอะไรหลายๆ อย่าง วันนี้ก็เลยยกมา 10 ข้อนะคะใน ข้อมูลนะคะจากของ Office 4.0 ด้วยกัน เขาบอกว่า energy นะคะของคนในวัย Gen Z เนี่ยคือเขาจะมีพลังแบบเยอะมากนะเขาจะมีไฟแบบไฟแรงมาก เขาจะมีความ create เขาจะมีความคิดความสดใสในการทำงาน ซึ่ง มันก็ส่งผลดีในแวดล้อมของการทำงานด้วยนะคะ อย่างน้อยเองมันก็จะไม่ได้แบบมีความเงียบเหงาไป แล้วก็รวมไปถึงมีการใช้คำศัพท์ใหม่ๆในการสนทนา คุณอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยศัพท์ใหม่ๆมันเกิดขึ้นเยอะมาก ศัพท์สแลง ศัพท์โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยด้วย อย่างน้อยเองในวัย Gen X Gen Y อย่างเราเนี่ยนะคะ ก็จะได้แบบว่า active ตามไปด้วย แล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อเด็กในยุคนี้เนี่ยเขาคิดอะไรกันอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็เด็กยุคนี้เนี่ยเขากล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนะ